วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่แทงใจดำมากๆครับ โดยเฉพาะคนที่มีเป้าหมาย แต่ยังไม่ได้เริ่มสักที คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดา เป็นวันที่มีพลังได้ หนังสือที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ The War of Art ของ Steven Pressfield ชื่อฟังดูเหมือนหนังสงครามนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือหนังสือที่พูดถึงสงครามในใจเราเอง โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการจะลงมือทำอะไรดีๆ เพื่อเปลี่ยนชีวิต คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ อยากเริ่มเขียนหนังสือเนี่ยแต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี อยากเปิดร้านเล็กๆ เป็นของตัวเองแต่ก็รู้สึกกลัว หรืออยากเปลี่ยนนิสัยบางอย่างเนี่ยแต่ผัดวันประกันพรุ่งมาหลายปี สตีเฟนเรียกศัตรูที่ขัดขวางเราแบบนี้ครับ ว่า resistance มันคือแรงต้านครับ ที่มาจากข้างในไม่ใช่คนอื่น บางทีเนี่ยมันมาในรูปแบบของความขี้เกียจ ความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือแม้แต่ความ perfectionist มันไม่ใช่เสียงดังครับ แต่มันทำงานเงียบๆ แล้วก็ชนะเราในทุกวัน เขาบอกว่าถ้าเราอยากเอาชนะ resistance เราต้องหยุดเป็นมือสมัครเล่นครับ และกลายเป็นมืออาชีพ เพราะว่ามือสมัครเล่นคือคนที่รอให้รู้สึกอยากก่อนถึงเริ่ม แต่มืออาชีพคือคนที่ลงมือเลย ถึงจะยังไม่พร้อมก็เถอะ เขียนไปก่อน ฝึกไปก่อน ทำผิดก็แก้ไข ความมั่นใจและความชำนาญเนี่ยจะตามมาทีหลังเอง หนังสือเล่มนี้พูดง่ายๆว่า อย่ารอแรงบันดาลใจให้ลงมือก่อน แล้วแรงบันดาลใจจะค่อยๆมาเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าทำไมตัวเองยังไม่ขยับสักที อาจไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะคุณกำลังโดน resistance เล่นงานอยู่เงียบๆก็ได้ สรุปให้ชัดๆแบบเข้าใจง่ายนะครับ ข้อที่ 1 ทุกคนมีแรงต้านในใจครับ ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ข้อที่ 2 อย่ารอให้รู้สึกพร้อม เพราะความพร้อมไม่มีจริง ข้อที่ 3 มืออาชีพคือลงมือแม้ในวันที่ไม่อยากทำ ข้อที่ 4 คุณไม่ได้สู้กับคนอื่น แต่คุณกำลังสู้กับตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนชีวิตแต่ยังไม่ได้เริ่ม ขอแค่เริ่มวันละนิด ชนะเสียงในหัวแค่วันละครั้ง นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง